ครับผมก็สวัสดีครับ คลิปนี้ก็จะมานี่ครับผมแกะกล่องเจ้า กล้องติดหน้ารถยนต์นะครับผม Vehicle Blackbox dvr นะครับผมก็ไม่รู้ว่าอ่านเสียงเขาถูกหรือเปล่านะครับผมก็จะเป็นกล้องติดหน้ารถยนต์ที่ความชัดอยู่ที่ 1080p นะครับผม Full HD ครับผม ก็เดี๋ยวมาแกะดูกันนะครับผมว่าข้างในมันมีอะไรบ้างนะครับผมชวบนี่ออกมาแล้วก็จะเป็นลักษณะประมาณนี้นะครับ น่าจะทางนี้ นี่ครับผม นี่ครับ อันนี้ก็จะเป็น จอที่ ติดกับกระจกรถเลยนะครับผม ในกล่องก็จะมี อันนี้จะเป็นกล้อง กล้องด้านหลังนะครับผม ที่ต่อด้านหลัง ก็จะมีอุปกรณ์ ต่อครับผม อันนี้เป็นกล้อง อันนี้เป็นสายสำหรับต่อนะครับผม อันนี้ไม่แน่ใจว่ามันยาวสักแค่ไหนนะครับผม ก็ต่อไปหลังรถก็น่าจะยาวอยู่ ครับผม อันนี้กล้องนะครับนี่สาย ส่วนอันนี้ก็จะเป็นที่ยึด ด้านหลังกล้องนะครับผมด้านหลังกระจกครับผม อันนี้ก็จะเป็นขยะ นี่อันนี้เป็นคู่มือที่ใครๆเขาก็ไม่อ่านกัน ส่วนอันนี้ก็จะเป็นสาย ไฟสำหรับต่อไฟเข้ากับตัวกล้องนี้นะครับผม ก็เดี๋ยวมาดูกันนะครับผมว่าสเปคคร่าวๆมันเป็นยังไงนะครับผม อันนี้ก็จะเป็นกล่องเปล่า สเปคคร่าวๆมันก็จะมีลักษณะประมาณนี้นะครับผม อันนี้ด้านหน้ามันก็จะมองเห็นได้เลย ส่วนอันนี้ก็จะเป็นด้านหลัง กล้องสามารถปรับได้นะครับผม แต่ว่าปรับด้วยมือนะครับผม ไม่ได้ปรับออโต้นะครับ ส่วนด้านหลังก็จะมี ปุ่มกดเป็นปุ่มเมนูต่างๆนะครับผม ด้านหลังนี้นะครับผม ข้างใต้ก็ใส่เราใส่ไปก็จะเป็นปุ่มกดอยู่ใต้ล่างนะครับผม ก็เดี๋ยว จะให้ดูนะครับผม สเปคมันก็จะมีที่ เดี๋ยวจะให้ดูนะครับผม มันจะมีหน้าจอเล็กอยู่นะครับผม ก็คือหน้าจอ 4.3 นะครับผม Full HD อยู่ที่ 1080p นะครับผม มุมมองของกล้องอยู่ที่ 170 องศานะครับผม ก็มีระบบบันทึกภาพอัตโนมัติเวลารถ มีการสั่นไหวหรือว่าโดนชนโดนอะไรประมาณนี้นะครับผม ส่วนที่รองรับได้อยู่ที่ ความจำอยู่ที่ 32 กิกนะครับผม ก็อันนี้จะเป็นสเปคคร่าวๆของเจ้าตัวนี้นะครับผม เป็นยังไงบ้างครับ สายเราก็สามารถต่อเข้ากับ ตัวกล้องได้เลยนะครับผม นี่ครับผมอันนี้ก็ต่อกล้องหลังนะครับผมส่วนอันนี้ก็จะเป็น ที่ต่อไฟต่อสายไฟอะไรของ ระบบทำงานนะครับผมก็จะเสียบเข้าใช้ได้เลยนะครับผม โอเคครับก็ ทั้งหมดนี้ก็จะเป็นสเปคคร่าวๆหรือว่า ระบบการทำงานอะไรนิดๆหน่อยๆนะครับผมก็เดี๋ยวคลิปหน้าผมจะมา ทำการติดต่อและลองใส่ใช้กันดูนะครับผมว่ามันจะเป็นยังไงนะครับผมก็ ยังไงคลิปนี้ก็ไว้เท่านี้แล้วกันนะครับผมก็เดี๋ยวเจอกันคลิปหน้าครับผมบ๊ายบายครับ